ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะจ๊ะ กับคลิปดูดวงความรักของชาวลัคนาราศีมีนเนาะ ประจำเดือนเมษายน สองห้าหกสี่ ตื่นกันหรือยัง มาดูซิว่าดวงความรักของชาวมีน หรือคนที่เกิด สิบสี่ มีนาถึง สิบสอง เมษายนเนี่ย ในเดือนเมษายนจะเป็นยังไงบ้าง มาดูก่อนหนึ่ง ดูความรักความสัมพันธ์โดยรวมนะคะ รวมๆทั้งหมดเลยของทุกไทป์เลยของชาวลัคนาราศีกุมจะเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวพี่ clarify ให้ต่างหากนะคะ อ่า ใบแรก Judgment ค่ะ มีเกณฑ์ไหมที่ความ ความรักความสัมพันธ์มัน ที่ทะเลาะเบาะแว้งกันมาหรืออื่นๆกันมา มันจะค่อยๆดีขึ้น หรือใครที่ทะเลาะกับแฟนมีเกณฑ์จะได้กลับมาคืนดีกันนะคะ ส่วนคนที่เลิกก็มีเกณฑ์จะได้กลับมาพบกัน แต่ไม่ได้หมายความว่าจะกลับมาเป็นแฟนกันนะคะ Judgment ทำความเข้าใจใหม่ก่อน นะจ๊ะ อ่ะ The Fool ค่ะ Beginning ก็ อย่างที่บอกอะที่ทะเลาะกันที่เคลียร์กันไม่ได้ก็จะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่คุยกันใหม่อะไรแบบนั้น แต่ การกลับมาตรงนี้ปัญหาเก่าๆ กลับมาอาจจะเพื่อเคลียร์ปัญหาเก่าๆ แล้วก็ยังคงเคลียร์ปัญหาเพื่อเกิดปัญหาอยู่ดี เพราะฉะนั้น ถามว่ากลับมาแล้วดีไหม ไม่ดีอ่ะ กลับมาแล้วก็ยังคงเกิดปัญหาเกิดอะไรอยู่นะ ดูซิเนี่ย ก็ยังมี The Star แล้วสุดท้ายก็จะเป็น Temperance ในที่เนี้ยเดือนเนี้ยเมษายนชาวมีนอ่ะจะมี มันจะมีการกลับมาของคนเก่าๆ การกลับมาการพยายามเคลียร์ปัญหาเก่าๆ ซึ่งถามว่าเคลียร์แล้วดี แล้วก็ทะเลาะ แล้วก็กลับไปเคลียร์ มันจะวนลูปอยู่อย่างนี้นะ สำหรับชาวลัคนาราศีมีนในเดือนเมษายน เพราะฉะนั้น อืม ยังไงดีล่ะ แนะนำยังไงดี ถ้ามันเคลียร์แล้วมันเกิดปัญหา สู้นิ่งเฉยดีกว่าไหมนะ ถ้าเป็นพี่พี่ก็นิ่งเฉยนะ เพราะว่ามันเคลียร์แล้วมันก็พยมันเหมือนกับเราพยายามที่จะหาเหตุผลมา support แต่สุดท้ายมันก็จะตกอยู่เกี่ยวกับเรื่องการ การโต้เถียงกันอยู่ดี เพราะฉะนั้นอาจจะถอยมาก้าวนึงก่อน เพื่อทำความเข้าใจของอีกฝ่ายหนึ่งเหมือนใจเขาใจเราอะแล้วมันน่าจะดีกว่าไหมนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามา clarify ซิแนวโน้มความรักของแต่ละ type ในราศีมีนเนี่ยลัคนาราศีมีนเนี่ยจะเป็นยังไงอ่ะขอดูก่อนว่า คนมีคู่ชาวมีน แนวโน้มความรักของชาวมีนที่มีคู่จะเป็นยังไง นะจ๊ะ บรรยากาศความรักอาจจะมีการห่างกันไกลกันชวนกันเดินทาง อะไรแบบนี้ นะคะ ก็ยังคงมีทิศทางไปในทิศทางที่ไม่ได้ขี้เหร่ก็คงโอเคยังคงไปกันได้เรื่อยๆค่ะแต่อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างแล้วก็กลับมาดีกันอย่างที่บอกแรกๆเลย ซึ่งชาวมีนเนี่ยในเดือนนี้น่าจะต้องใช้ ลูกล่อลูกชนทริคอะไรค่อนข้างเยอะนะคะในการที่จะ ประคับประคองความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะพอสมควรเลยอาจจะเป็นเดือนที่เหนื่อยเลยแหละในการที่จะต้อง concentrate เกี่ยวกับเรื่องความรู้สึกความสัมพันธ์การประคับประคองความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะก็เอาหน่าอย่างน้อยๆก็ยังดีว่ามีคนให้เราได้อยู่ใกล้ๆได้เข้าใจได้ใกล้ชิดเนาะมองในแง่ดีนะคะสำหรับคนมีคู่ก็โอเคนะมันมีเวลาก็ถือว่ามีการปรับความเข้าใจกันจะได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันมากขึ้นนะคะสำหรับคนมีคู่แล้ว อันไหนขอดูซิคนที่มีคนคุยแนวโน้มคุณจะชัดเจนขึ้นแล้วหรือยังในเดือนเมษายน ก็ยังคงไปเรื่อยๆเรียนรู้กันแบบเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะบนพื้นฐานของความเอาแต่ใจของฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเป็นหลัก ก็พยายามเข้าใจเออมันมีการดูแลซึ่งกันและกันดีนะเข้าใจเข้าอกเข้าใจกันแล้วก็เอ้ยเดือนนี้มันเป็นเดือนที่ดีนะถ้าคุณสองคนเนี่ยอยากจะตกลงปรงใจเป็นแฟนกันเฮ้ยเดือนนี้โอเคเลยนะใครอยากอยากจะมีการคอมมิตเมนต์เนี่ยเดือนนี้เชียร์เลย คุยกันเลยโอเคเลยอะ มีแนวโน้มที่จะได้สละโสดลงจากคานนะคนที่เป็นลัคนาราศีมีนแล้วก็มีคนคุยแต่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเดือนนี้เราอาจจะขยับความสัมพันธ์ขึ้นมาอีกนิดนึงถึงยังไม่เป็นแฟน แต่ก็ เอ่อมันมีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างดีขึ้นมันมีแนวโน้มที่ดีขึ้นก็ถือว่าโอเคนะคะอ่ะแล้วไหนไหนดูคนโสดของเจ้ซิ มีแนวโน้มจะเปิดใจให้ใครแล้วหรือยังมีใครจะเข้ามาจีบแล้วหรือยัง Judgment โถ รอคนเก่าอยู่เหรอลูก <laughs> Justice ทำไม คนมีนยังไม่แน่ใจเหรอ คือยังรออะไรรอรอคำตอบจากเรื่องเก่าๆหรือว่ารอ รออะไรจาก จาก สิ่งที่มัน ไม่แน่ใจ ไม่เข้าใจเดือนนี้จะได้รู้แล้วก็จะตัดใจได้ <laughs> จะดีไหมเนี่ย คนโสดเราจะได้ไปรู้อะไรบางอย่างเนาะเราก็จะทำให้เราตัดสินใจได้แล้วก็เลือกที่จะแบบ ปล่อยวางอะไรได้ทุกอย่างนะคะสำหรับเดือนนี้ส่วนคนที่ ถ้าตัดอะไรได้หมดแล้วเดือนนี้ก็ยังจะคงยังคงรู้สึกเหมือนกับว่าฉันยังไม่พร้อมที่จะก้าวออกไปยังคงอยู่ใน safe zone comfort zone ของตัวเองอยู่อะถ้าอยู่แล้วมีความสุขก็อยู่ไปนะจ๊ะสำหรับคนโสดลัคนาราศีมีนทีนี้ขอดูหน่อยพี่น้ำแดงแนะนำน้องๆหน่อยซิว่า เรื่องความรักในช่วงเมษายนชาวกุมเนี่ยเขาควรยังไงอะ ขอดูหน่อย น้ำแดงบอกว่า ให้ทำตัวเองให้ดี นะคะ แล้วก็อย่าหงุดหงิดง่าย อย่าอารมณ์เสียง่ายนะคะ เดือนนี้อย่าใช้อารมณ์เป็นที่ตั้ง ให้ไปทำสวยทำงามทำร่างกายให้แข็งแรงนะคะ แล้ว เดี๋ยวสิ่งดีๆ มันจะเข้ามาเดี๋ยวคุณจะมีออร่าขึ้นมา พยายามทำเนื้อทำตัวให้มันดีๆ เดี๋ยวออร่าที่มีเนี่ยมันจะค่อนข้างโอเค ไปบุกไปไฟท์ในเรื่องที่เป็นเรื่องของตัวเอง เรื่อง เรื่อง เรื่องงาน เรื่องอะไรแบบนี้ แล้วก็อย่าพยายามใช้อารมณ์จนเกินไปนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้คนรอบข้างเขาบาดเจ็บได้ง่ายๆนะจ๊ะ ใช้สติให้ดีๆนะจ๊ะ เดือนนี้ โอเคค่ะ สำหรับลัคนาราศีมีนก็จะมีอยู่ประมาณนี้ แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ ตอนนี้เปิดดูดวงรับดูดวงข้างนอกแล้ว ก็ใครสนใจก็ inbox มาได้นัด ขอนัดเป็น เป็นนัดล่วงหน้านะคะ ไม่ ไม่ ไม่สามารถรับ walk in ได้ทันทีเพราะว่ามีคิวอยู่แล้ว ทีนี้ถ้าจะนัดเดี๋ยว inbox มา ดี เอ็ม มาได้ แล้วก็เดี๋ยวจะมี ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้ข้างล่างนะคะ ค่าบริการก็ สามร้อย บาท สามสิบ นาทีบวกลบมาให้อยู่แล้ว ไม่ต้องกังวลนะคะ สำหรับคลิปดูดวงความรักประจำเดือนเมษายนของลัคนาราศีมีนก็จะมีอยู่ประมาณนี้ ถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็แนะนำติชมคอมเมนต์ได้เหมือนเดิมค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามนะคะ วันนี้ไปแล้วขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ